สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion คลิปนี้จะมาทำกางเกงของเด็กอายุสองขวบนะคะ ซึ่งจะเป็นกางเกงเอวใส่ยางยืด แล้วก็มีเชือกผูกนะคะ ซึ่งถ้าเด็กโตกว่านี้ก็ให้ขยายช่วงสะโพกออกไปนะคะ แต่จะกำหนด แต่จะเริ่มจากเด็กสองขวบค่ะ ให้เตรียมกระดาษ ความยาว ห้าสิบ คูณ ยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งเป็นความยาวของกางเกง มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สมมุติว่าจากเส้น จากด้านนี้นะคะ จะทำชิ้นหน้าก่อนค่ะ จากเส้นขอบของกระดาษนะคะ ให้วัดเข้าไป สองจุดเจ็ด เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นขึ้นไปเลยค่ะ จะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเชื่อมกันนะคะ ส่วนนี้คือจุดเอวนะคะ ให้วัดลงมา สิบแปด เซนติเมตร เป็นเส้นเป้าลึกค่ะ ด้านนี้ก็ สิบแปด เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็ตีออกมาให้จนสุดกระดาษเลยนะคะ จุดนี้วัดขึ้นไป สาม เซนติเมตร แล้วก็โค้ง จะเป็นเป้ายื่นของชิ้นหน้าค่ะ จากมุมนี้ วัดออกไป สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นขนานมาที่ปลายขาค่ะ ส่วนชิ้นหลังนะคะ ก็ตีออกมา สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตีเส้นมาที่ปลายขาค่ะ ตีเส้นขนานมาที่ปลายขาค่ะ เส้นเป้ายื่นของชิ้นหลังจะใช้ที่ ห้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตีเส้นมาที่ปลายขา จากจุดนี้ก็วัดขึ้นไป สาม เซนติเมตรเหมือนชิ้นหน้าค่ะ แล้วก็โค้งเส้นไปหาในจุดที่กำหนดไว้นะคะ ในส่วนของเอวให้วัดขึ้นไป สอง เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นมาที่จุด กึ่งกลางค่ะ กางเกงตัวนี้นะคะสามารถที่จะดัดแปลงได้ ถ้าสมมุติว่า ไม่ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ โดยที่ให้ โดยที่ไม่มีตะเข็บข้าง เวลาตัดก็ตัด สองชิ้นค่ะ ในส่วนนี้ค่ะจะอยู่ข้างตัว ชิ้นหน้ากับชิ้นหน้าชนกัน ชิ้นหลังกับชิ้นหลังชนกันนะคะ อีกแบบหนึ่ง นำไปดัดแปลงได้นะคะ ก็วัดออกมา สอง เซนติเมตร ทั้งสองข้างค่ะที่ปลายขา วัดขึ้นไป สอง เซนติเมตร แล้วก็โค้งนะคะ ชิ้น อีกแบบนี้ชิ้นหน้าก็ตัดสองชิ้น ชิ้นหลังก็ตัดสองชิ้นนะคะ แล้วก็ส่วน ข้างตัวก็จะโค้งค่ะ อาจจะ อาจจะกุ้นรอบปลายขากางเกงแล้วก็ข้างตัวนะคะ แล้วก็มาประกบกันซึ่งก็สวยดีค่ะ ใครที่ฝึกหัดทำกางเกงนะคะ หัดจากกางเกงของเด็กก่อนไปก็ได้ มันก็จะคล้ายๆกันค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ